สวัสดีค่ะ วันนี้ลินจะมาขายพิมพ์เซตนี้เนาะ แต่คลิปนี้ลินจะสอนวิธีใช้ก่อนเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลย คลิปจะได้ไม่ยาว มันคือ ชุด ทำ เปลือกดอกรักแบบนี้นะคะ อันดับแรก ชุดนี้มันจะมี4ไซส์นะคะ สามารถทำได้เลย อันดับแรกเราก็รีดดินเบอร์3ถ้าเครื่องบางเครื่องหนาเกินไปเนาะเราก็รีด2รอบเบอร์3แต่เข้าเครื่องไป2รอบนะคะ แล้วก็ผึ่งให้หมาด ต้องหมาดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่หมาดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เราก็ใช้แปรงไปจุ่มวาสลีนนะคะ ถู ง่ายๆดีๆ สามารถสั่งทำไปแล้วก็ สั่งทำแล้วก็เอาไปทำแบบเนี้ยค่ะขายเป็นรายได้พิเศษได้เนาะ เพราะมันง่ายมากเลย รีดดินกดพิมพ์แล้วก็ วาง ตัวดินที่เรากดตามแบบแล้ว เก็บขอบแล้วก็กดเนี่ยมันจะมีมุม แล้วก็มีปุ่มล็อกด้วย ง่ายๆนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย มุมกล้องไม่ได้ แล้วก็กด อันนี้ขนาดเดียวทำได้ทุกไซส์เลยนะคะ นี่คือ 3 2 3 แล้วก็ 4 เดี๋ยวคลิปนึงลินจะมาบอกว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะ เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายๆดีๆ อันนี้ยังไม่ค่อยหมาดเท่าไหร่ ถ้าเราอยากได้ลายชัดนะคะ ถ้าใครมีชุดนี้ก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อหาซื้อแบบนี้เนาะ มันจะลงทุนเพียบ อันนี้มันอยู่ในชุดของ ดินเบานะคะ ก็กดลายให้มันชัดขึ้น นี่มันจะแหลมไปหน่อย ลอย แล้วก็ตีเส้น ถ้าใครอยากได้ชัดๆเนาะ เพราะว่าดินหมาดกับดินแฉะเนี่ย เวลากดแล้วลายมันก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ อ่ะ พอแล้วคร่าวๆ แล้วก็ เวลาเอาออกทำยังไงให้ได้ งุ้มๆแบบนี้เนาะ ถ้าอย่างเงี้ย คือเรายกขึ้นมาเลย เราก็เอามาทำเป็น ตัวดอกแบบนี้ ซ้อนลงไปนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้งุ้มๆ เอามาทำให้มันเป็นตัวครอบดอกข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้คือไซส์ที่2นะคะ ที่ลินกดเมื่อกี้นี้ให้ดูคือไซส์แรก ไซส์ดอกใหญ่สุด อันนี้กดมาสักพักแล้วก็จะหมาดเยอะไปเกิน 50% แล้ว เราก็จะ จับมุม ให้มันงุ้มลงไป นะคะ แล้วก็เอาตัวดัมเบล ตัวนี้ เบามือนะคะ เพราะเขายังแค่หมาดๆ แต่ถ้าแห้งเกินไปมันก็จะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะมันแข็งไปแล้ว เราก็จะได้แบบงุ้มๆเข้าไป นี้ก็มากดมุมอีกทีหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับขนาดลูกปัดของตัวโครงเราด้วยเนาะ ถ้าลูกปัดเราใหญ่ก็จะได้ตัวตูดใหญ่ แต่ถ้าลูกปัดเล็กก็ไปหาซื้อลูกปัดพลาสติกอะค่ะ แล้วก็มายิงปืนกาวเสียบกับไม้จิ้มฟัน สนใจสั่งทำได้นะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป 4 นาทีแล้วสวัสดีค่ะ